ตอนที่ 143 บั่นคอ คนร่างใหญ่ที่เพิ่งผุดออกจากพื้นดินและชายชุดเหลืองในตอนแรกคนนั้นก็คือ สองคนที่ไล่ตามด้านหลังของฮันลี่มาโดยตลอด หลังจากพวกเขาไล่ตามทันก็เกรงว่าฮันลี่จะเดินทางทิ้งห่างอีก ดังนั้นเมื่อหยุด พักจนพอฟื้นพลังยุทธก็ค่อยๆย่องเข้าไปเริ่มแผนการโจมตีอีกครั้ง เวลานี้ฮันลี่รู้สึกว่าขาของเขาบาดเจ็บ มันปวดระบมไปเสียหมดสงสัยการ กระทำเมื่อสักครู่ทำให้บาดแผลใหญ่ขึ้น แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะคิดถึงปัญหาเหล่านี้ เพราะชายร่างใหญ่ที่ซ่อนตัวอยู่ในพื้นดินเมื่อครู่กำลังชักดาบยาวที่มีพลังสีดำวนเวียนอยู่รอบจากด้านหลัง พร้อม กระโจนตรงมายังฮันลี่อย่างดุร้าย ฮันลี่มองดูร่างของอีกฝ่ายแม้ว่าจะรวดเร็วทว่าการเคลื่อนไหวแข็งกระด้างเหตุ ชัดว่าคนผู้นี้อาศัยเพียงวิชายุทธเท่านั้น จึงรู้สึกโล่งใจไม่น้อยต้องบอกก่อนนะว่าถ้าอาศัย เพียงการเคลื่อนไหวอันประหลาดของร่างกายแล้วก็ฮันลี่คิดแล้วว่าถึงอีกฝ่ายจะ รวดเร็วแค่ไหนก็ไม่อาจไล่ตามเขาทัน คิดได้อย่างนั้นฮันลี่ไม่สนใจชายร่างใหญ่ท่าทางดุดันตรงหน้าทว่ากลับเบน ความสนใจไปยังชายชุดเหลืองเพราะชายคนนี้กำลังหยิบน้ำเต้อาสีเขียวดำออกมา พร้อมกับหันขอปากน้ำเต้ามายังตัวเขาเหมือนกำลังจะใช้พลังยุทธ เจ้ามัวมองอะไรอยู่ไปตายเสียเถอะชายร่างใหญ่พุ่งมาเกือบถึงฮันลี่แสงสีทองบนร่างส่องสว่างเขายกดาบ ประหลาดขึ้นพร้อมตวัดลงบนร่างฮันลี่อย่างรุนแรงฮันลี่ทำเสียงฮึดฮัดร่างกายเริ่มสั่นไหวจากนั้นก็หายวับออกจากระยะพลังของดาบ เจ้าหนูเจ้าติดกับแล้วจู่ๆชายร่างใหญ่หัวเราะอย่างบ้าคลั่งแสงสีดำจากดาบในมือแอวกขึ้นและกลายเป็นโซ่สีดำยาวราวกับงูมันตามติดร่าง ของฮันลี่ไม่มีทีท่าจะหยุดถ้ายังจองจำฮันลี่ไม่ได้ ฮันลี่ตกใจร่างกายเริ่มเลือนรางประหลาดทันทีมันสลับไปทางซ้ายขวาหน้าหลัง วุ่นวายไปหมดราวกับมีฮันลี่หลายคนในเวลาเดียวกันกำลังล้อมรอบชายร่างใหญ่อยู่ ชายร่างใหญ่เมื่อเห็นเช่นนี้เริ่มตื่นตระหนกทว่าจากนั้นอาศัยวิชาเกราะดิน ป้องกันร่างกายและไม่สนใจพร้อมยังคงใช้โซ่สีดำที่ยืดหดได้ดั่งใจไล่ตามร่างจริงของ ฮันลี่ไม่คิดชีวิตปัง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 เขาแฉลบผ่านร่างของชายร่างใหญ่ทว่าในเวลาเพียงชั่วครู่เขา ปล่อยลูกไฟในมือทั้งสองไปยังร่างชายคนนั้นอย่างต่อเนื่องมันกระแทกจนแสงสีทอง ของเขาโคลงเคลงน่าเสียดายที่เพียงครู่ก็ฟื้นคืนสภาพเดิม วิชาป้องกันบนตัวข้าใช่ว่าพลังลูกไฟเล็กๆของเจ้าจะทำลายได้เสียที่ไหน ความบ้าคลั่งปรากฏบนใบหน้ามือที่บริกรรมคาถาขยับเร็วขึ้นไม่คอลายมือจากการบังคับโซ่ ฮานลี่เริ่มร้อนรนแม้โซ่ของชายร่างใหญ่จะช้ากว่าฮานลี่มากจนทำอะไรตัวเขา ไม่ได้ทว่าในขณะเดียวกันวิชาร่างของเขาก็ไม่อาจช้าได้แม้แต่เสี้ยวนาทีไม่เช่นนั้น ต้องถูกมันพันตัวเป็นแน่แม้ไม่รู้ว่าโซ่นี่คือศาสตรายุทธอะไร ถึงได้ตามติดขนาดนี้ทว่าก็ไม่กล้าให้มันจับตัวได้ในเวลารีบเร่งเช่นนี้ฮานลี่ยังแอบมองไปยังชายชุดเหลืองเขาเห็นอีกฝ่ายสีหน้าดู น่านับถือน้ำเต้าในมือเริ่มปล่อยแสงสีเขียวออกมาด้านนอกไม่รู้จะมีอะไรออกมาจาก ด้านในอีกไม่ได้การถ้าเป็นเช่นนี้ต่อไปคงรักษาชีวิตไว้ไม่ได้แน่ ฮานลี่แอบคิดเมื่อเห็นอันตรายตรงหน้าดังนั้นฮานลี่ที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วก็หยิบยันร่างทองที่ได้จากผู้ออกบวชแสงทองแผ่นนั้นออกมายันร่างทองก็เป็นคาถายุทธส่วนคาถาฮานลี่ได้รู้จากปากหลวง จีนขู่ซางนานแล้วตอนนี้ได้นำมาใช้เสียทอฮานลี่ท่องคาถาเสียงต่ำเพราะกำลังเคลื่อนไหวดังนั้นฟังดูเหมือนไม่ชัดเจนทว่า ตัวอักษรสีทองบนยันกลับเปล่งแสงขึ้นจนเมื่ออักษรสีทองส่องสว่างจนครบฮานลี่ แปะยันนั้นลงบนร่างในทันทีทันใดนั้นแสงสีทองสว่างถูกปล่อยทั่วร่างเกราะสีทอง ปรากฏขึ้นมาทว่าร่างของเขากลับเคลื่อนตัวช้าลงจึงถูกโซ่สีดำที่ตามมาด้านหลัง คล้องเข้าได้การใช้ยันต่อร่างทองทำให้ร่างกายเคลื่อนไหวช้าลงฮานลี่เคยทดลองและรู้เรื่องนี้ เป็นอย่างดีแม้ว่าโซ่สีดำจะพันอยู่หลายรอบทว่ากลับถูกกันไว้แค่เพียงภายนอกเกราะ เท่านั้นฮานลี่เมื่อได้เห็นก็โล่งใจ เขารู้ว่าตัวเองเดิมพันถูกต้องเกราะทองสามารถป้องกันการโจมตีของอาวุธของอีกฝ่ายได้อย่างที่คิดไว้ ส่วนชายร่างใหญ่เมื่อเห็นกลับคำรามเสียงต่ำสาวเท้ายาวกำหมัดทั้งสองแน่น เตรียมพร้อมพุ่งเข้ามาอีกครั้งแสงสีทองส่องสว่างเสียจนแสบตามันใกล้เคียงกับของ จริงไม่รู้ว่าใช้เคล็ดวิชาอะไร จากบทเรียนครั้งก่อนฮานลี่ไม่ยอมให้ชายร่างใหญ่เข้าประชิดตัวเขาได้อีกทันใด นั้นเขาย่อตัวลงมือทั้งสองกดทับบนพื้นดินจากนั้นมีเสียงบริกรรมคาถาดังออกจาก ปากเขามือทั้งสองก็แปรโล่งแสงสีทองบางๆเช่นกัน ชายร่างใหญ่เห็นเช่นนี้ตกใจเล็กน้อยคิดที่จะหยุดฝีเท้าทว่าสายเกินเสียแล้วพื้น ด้านล่างเขาล้วนกลายสภาพเป็นทรายดูดทำให้ขาทั้งสองของเขาจมลงกลบไปถึง หน้าขาของเขาจนทำอะไรไม่ถูกจัดการเสียงตำหนิแหลมสูงดังขึ้นในหูของฮานลี่จิตใจของฮานลี่หนักอึ้งพร้อมหันไปมองชายชุดเหลือง เขาเห็นว่ามีลูกกลมๆสีดำ7-8 ลูกขนาดใหญ่เท่าไข่ไก่ถูกพ่นออกจากปากน้ำเต้าสีเขียวดำและกำลังลอยมาทางฮานลี่ สีหน้าของฮานลี่ไม่สู้ดีนักทว่าจู่ๆแสงสีทองบนมือทั้งสองก็สลายไปจึงรีบใช้มือ ควานเข้าไปในอกเสื้อและหยิบกล่องไม้ออกมาและเวลานี้ลูกกลมหลายลูกมาถึงตรงหน้ากระแทกอย่างแรงบนเกราะสีทองจอนามี รูปร่างบิดเบี้ยวเหมือนว่าจะแตกร้าวได้ตลอดเวลาฮันลี่ไม่สนใจอันตรายตรงหน้าเขากลับนั่งลงทำสมาธิหยิบกล่องไม้วางลงบนหัวเข่า แล้วเริ่มบริกรรมคาถาปัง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 กำลังโจมตีของลูกกลมนั้นรุนแรงขึ้นมันโจมตีอยู่ด้านนอก เกราะสีทองไม่หยุดแม้แต่เสี้ยวนาทีทำให้แสงสีทองบนร่างของฮันลี่ค่อยๆอ่อนแสง ลงเห็นทีว่าเกราะทลายจนตัวตายใกล้จะเกิดขึ้นตรงหน้านี้แล้ว เวลานี้ฮันลี่ตะโกนเสียงดังว่าขึ้นหลังจากสิ้นเสียงได้มีแสงสีเทายาวประมาณ3 เมตรลอยออกมาจากด้านใน กล่องไม้ของฮันลี่แสงนั้นเหมือนมังกรที่โผล่พ้นน้ำมันหมุนวนไปรอบๆลูกกลมนั้น เหมือนจะพบคู่อริพวกมันถูกตัดออกเป็นสองท่อนแล้วร่วงหล่นลงบนพื้น ยันวิเศษชายชุดเหลืองตะโกนเสียงดังราวกับเห็นผีฮันลี่ได้ฟังก็ใจสั่นทว่าไม่มีเวลาครุ่นคิดเพราะชายร่างสูงคนนั้นหลุดออกมาได้ แล้วทว่าหลังจากที่เขาเห็นแสงกระบี่สีเทาของฮันลี่สีหน้ากลับซีดเซียว ไม่เพียงแต่ไม่พุ่งตรงมาทางฮันลี่ทั้งยังหันหลังวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว แต่เวลานี้ฮันลี่ที่มีจิตคิดสังหารจะยอมให้หนีรอดไปง่ายๆได้อย่างไรเขาชี้นิ้วไป ทางชายร่างใหญ่ทันทีจากนั้นแสงกระบี่ตามติดไปด้านหลังเพียงแค่พริบตาเดียวก็ไป ถึงด้านหลังชายคนนั้นมันเวียนวนรอบลำคอของชายร่างใหญ่แล้วศีรษะของเขาก็กลิ้งตกลงมาบนพื้น เบาๆส่วนแสงสีเหลืองที่ป้องกันร่างนั้นกลับไม่มีประโยชน์อะไรราวกับว่าไม่มีตัวตนชายชุดเหลืองเมื่อเห็นเหตุการณ์ตรงหน้าไม่กล้าจะหยุดอยู่ตรงนั้นแม้สักนาทีเขา หยิบยันหนึ่งแผ่นขึ้นมาแปะบนร่างจากนั้นปรากฏปีกขนาดใหญ่สีเหลืองขึ้นมา ค่อยๆกระพือขึ้นลงแล้วร่างของเขาทะยานสู่ท้องฟ้าไปไกล ส่วนฮันลี่ออกคำสั่งให้แสงกระบี่ไล่ตามมันตามติดด้านหลังชายชุดเหลืองไม่ ยอมเลิกราวีชายชุดเหลืองยิ่งบินเร็วขึ้นแสงสีเทาตามเขาไม่ทันในระยะเวลาสั้นๆฮันลี่เริ่มร้อนใจใจถูกสุมด้วยความโกรธเขาใช้พลังยุทธทั้งหมดที่มีแล้วแสงสี เทานั้นก็เหมือนได้ยาบำรุงชั้นดีมันรวดเร็วขึ้นในฉับพลันเพียงครู่เดียวก็เสียบทะลุ หน้าอกของชายชุดเหลืองทำให้ชายคนนั้นต้องผิดหวังชายชุดเหลืองร้องโอดครวญอย่างเจ็บปวดพร้อมร่วงหล่นลงจากฟ้า ฮันลี่ดีใจอย่างยิ่งและเรียกแสงสีเทากลับมาส่วนตัวเขารีบพุ่งเข้าไปต้องการจะ จับตัวมาสอบถามความจริงน่าเสียดายเมื่อฮันลี่ไปถึงจุดที่เขาหล่นลงมาชายชุดเหลืองกลับตายไปเสียแล้ว ตกลงมาตายทั้งที่ยังมีชีวิตสิ่งนี้ทำให้ฮันลี่กลัดกลุ้มใจอย่างมากในเมื่อไม่เหลือผู้รอดชีวิตก็ทำได้เพียงค้นร่างกายของทั้งสองลองดูว่าจะพบอะไร ที่เป็นเบาะแสหรือไม่หลังจากฮานลี่ค้นตามร่างกายของทั้งคู่อย่างไม่เกรงใจก็ไม่พบสิ่งใดที่เกี่ยวข้อง ทว่ากลับพบลาภลอยก้อนใหญ่เพราะศิลาวิญญาณชั้นต้นตามร่างกายของทั้งสองมีมากถึง50ก้อนแล้วยังมียันและศาสตรายุทธบางส่วนอีก แม้ว่าฮานลี่จะสงสัยที่ถูกคนดักซุ่มทำร้ายและไม่รู้ว่าการหายตัวไปของผู้บำเพ็ญ สันโดษก่อนหน้านี้เกี่ยวข้องกับทั้งสองหรือไม่ทว่าก็ไม่กล้าหยุดอยู่ตรงนี้นานหลังจาก ที่กินยาบางตัวลงไปเขาเริ่มออกเดินทางต่อตอนที่144การแย่งชิงยาเสริมภูมิ เขตเจี้ยนโจวตั้งอยู่ทางเหนือของแคว้นเยโวพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับ2จากทั้งหมด13เขตพื้นที่ส่วนใหญ่ล้วนเป็นเนินเขาและแม่น้ำประชากรค่อนข้างน้อยและ เป็นแนวเขตแดนติดกับแคว้นหยวนอู่เทือกเขาคีรีตั้งอยู่ทางตะวันตกของแคว้นเจี้ยนบริเวณรอบนอกทอดยาวหลาย พันลี้ไม่เพียงแต่มีเหล่าสัตว์มารหลากชนิดปรากฏตัวอยู่ไม่ขาดยังเป็นป่าเขาดั้งเดิมซึ่ง แทบไม่มีผู้คนปรากฏตัวและบางครั้งจะมีข่าวลือออกจากปากชาวบ้านที่เข้าป่าตัดไม้ ล่าสัตว์ซึ่งเบากว่าตนเองเห็นภูตผีปีศาจยิ่งทำให้พื้นที่แห่งนี้ถูกปกคลุมด้วยเรื่องราว แห่งความลี้ลับมนุษย์ทั่วไปคงคิดไม่ถึงว่ากึ่งกลางเทือกเขาแห่งนี้ถูกสำนักหุบใบเฟิงเหลืองซึ่ง เป็นหนึ่งใน7สำนักบำเพ็ญเพียรยึดเป็นที่ตั้งมาหลายพันปีแล้ว เมื่อมองจากภายนอกมันไม่แตกต่างจากเทือกเขาทั่วไปคือมีเขาหลายลูกเชื่อมต่อกัน ภูเขาสูงชันและอันตรายและต้นไม้อันเขียวขจีทว่าความจริงแล้วทุกสิ่งล้วนเป็นภาพลวงตาที่ถูกปกคลุมด้วยม่านพลังขนาดใหญ่ความมอจริงแล้วด้านล่างนี้แน่นขนาดไปด้วย อาคารตำหนักนับไม่ถ้วนยิ่งกว่านั้นยังมีผู้บำเพ็ญเพียรใช้เท้าเหยียบด้านบนศาสตรา ยุทธที่มีรูปร่างคล้ายใบไม้เหาะไปมาเหนือพื้นดินเล็กน้อยดูวุ่นวายไม่หยุด เวลานี้นักพรตจงหลิงเจ้าสำนักแห่งหุบใบเฟืองเหลืองมีอายุ100 กว่าปีแล้วทว่า กลับมีท่าทางเหมือนชายวัยกลางคนที่เครายาวดกเฟิ้มชายผู้นี้บำเพ็ญถึงช่วงปลายชั้น สร้างปราณอีกทั้งยังสุขุมเยือกเย็นสันทันการจัดระเบียบได้รับความเคารพอย่างมาก ในสำนักผู้อาวุโสและศิษย์ในสำนักคนอื่นล้วนเลื่อมใส ทว่าเจ้าสำนักที่ใจเย็นและเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นผู้นี้เวลานี้เจ้าสำนักจงกลับ ขมวดคิ้วอยู่บนเก้าอี้เจ้าสำนักในห้องโถงใหญ่และมองไปยังชายวัยกลางคนและชาย สูงวัยที่กำลังถกเถียงกันอย่างดุเดือดเบื้องหน้าส่วนสองฝากห้องโถงมีผู้บำเพ็ญที่สีหน้า แตกต่างกันนั่งอยู่10 กว่าคนซึ่งพวกเขาคือคณะดูแลแห่งหุบใบเฟิงเหลืองศิษย์พี่มู่หลง เมื่อหลายเดือนก่อนได้คัดสรรผู้ที่จะได้รับยาเสริมภูมิแล้วนี่ถึงตอนนี้ กลับมอบเม็ดที่ควรเป็นของหลานชายข้าให้กับผู้บำเพ็ญอีกคนช่างไร้เหตุผลสิ้นดี ชายชราตะคอกอย่างแค้นเคืองต่อชายวัยกลางคนใบหน้าเกลี้ยงเกลาคนหนึ่ง น่าประหลาดใจเสียจริงเห็นชัดว่าชายชราผู้นี้อายุมากกว่าชายวัยกลางคนมาก ทว่ากลับเรียกอีกฝ่ายว่าศิษย์พี่ศิษย์น้องเยี่ยมันเป็นอุบัติเหตุเรื่องที่จะมีคนถือป้ายเทพเซียนมายังสำนักหลาย ร้อยปีถึงจะมีสักครั้งเช่นนี้พวกเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวได้อย่างไรจึงจำต้องมอบยาเสริมภูมิ ให้แก่เขาสิชายวัยกลางคนยังคงสงบนิ่งและเอ่ยด้วยเหตุผลแต่เห็นชัดว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนของตระกูลผู้บำเพ็ญเป็นเพียงผู้บำเพ็ญสันโดษ เท่านั้นเช่นนี้ยังมอบเม็ดยาให้เขาอีกหรือข้าว่าแค่รับเข้ามาเป็นศิษย์ก็ถือว่ามีวาสนา มากพอแล้วชายชรายังคงเถียงหน้าดำหน้าแดงศิษย์น้องเยี่ยเจ้าพูดเช่นนี้ไม่ได้เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าบรรพบุรุษของเขาไม่ใช่คนในตระกูลบำเพ็ญเพียรไม่แน่ว่าอาจจะเป็นตระกูลตกอับถึงต้องกลายมาเป็นผู้บำเพ็ญ สันโดษอีกอย่างใครจะสามารถยืนยันได้ว่าตระกูลของตนเองจะไม่มีวันล่มสลาย อาจจะมีสักวันที่ตระกูลเยี่ยของเจ้าตกอับลงก็ได้เมื่อถึงเวลานั้นถ้ามีคนของตระกูลถือ ป้ายเทพเซียนมายังสำนักคนแห่งหุบใบเฟิงเหลืองของเราก็ไม่มอบยาเสริมภูมิให้แค่ รับเป็นศิษย์ในสำนักก็พอเช่นนั้นใช่ไหมถ้าศิษย์น้องกล้าให้คำมั่นต่อหน้าทุกคนข้ามู่หลงซานจะเดินจากไปและไม่เอ่ยถึง เรื่องยาเสริมภูมิอีกชายวัยกลางคนเอ่ยอย่างชัดถ้อยชัดคำจนใบหน้าชายชราขาวซีดสลับขีเยาวพร้อม ความเงียบชายชราจะกล้าเอ่ยคำสาบานที่อาจส่งผลในอนาคตได้อย่างไรกัน แล้วถึงแม้เขาจะกล้าก็ทำได้เพียงให้ชายที่ขัดหูขัดตาตรงหน้ายอมวางมือไม่ข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ ใครจะรู้ว่าจะมีคนอื่นมาก้าวก่ายอีกหรือไม่ แต่เหตุใดจะต้องเป็นหลานชายข้าเล่าคนอื่นไม่ได้หรือชายชราเอ่ยเสียงดังอย่างไม่พอใจต้องไปโทษหลานชายของเจ้าที่ไม่ได้เรื่องถึงได้ติดอยู่อันดับรั้งท้ายในการทดสอบชายวัยกลางคนส่ายหน้าด้วยความเสียใจ เมื่อเห็นคนตรงหน้าเสแสร้งแกล้งทำชายชราเคืองแค้นสุดทน ทว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของหลานชายไม่มีเวลาสนใจอย่างอื่นจึงพยายามถกเถียง ต่อก็จริงที่อันดับหลานข้ารั้งท้ายอยู่เสียหน่อยแต่ไม่ใช่คนที่มีรายชื่ออยู่อันดับ สุดท้ายที่ได้ครอบครองยาเสริมภูมินี่ไม่ใช่ยังมีอีกสองคนหรืออย่างไร ศิษย์น้องพูดได้ถูกต้องในการทดสอบยังมีอีกสองคนที่อยู่ถัดจากหลานของเจ้า แต่สถานการณ์ของพวกเขาถือเป็นกรณีพิเศษจึงต้องทำร้ายจิตใจหลานของศิษย์น้องเยี่ยและวอชายวัยกลางคนเอ่ยด้วยน้ำเสียงเสียใจ พิเศษอะไรกันถ้าไม่บอกเหตุผลให้ข้าพอใจแล้วก็ข้าไม่ยอมมกล้ำกลืนความโกรธ นี้เป็นแน่ชายชราใจร้อนถึงขั้นเอ่ยวาจารุนแรงสามหาวเหตุใดถึงทนไม่ได้กันสองคนนี้คือกรณีพิเศษการก้าวข้ามพวกเขาและเลือกหลานชายของเจ้าก็เป็นเรื่องที่ข้าเห็นด้วยสำหรับเหตุผล ศิษย์น้องไม่ต้องถามข้าก็จะอธิบายให้เจ้าฟังนักพรตจงหลิงเมื่อเห็นทั้งสองโต้เถียงอย่างไร้เหตุผลจึงตำหนิด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ชายชราเมื่อเห็นนักพรตจงหลิงเอ่ยเช่นนี้เริ่มหวาดกลัว เขารู้แค่เพียงว่าในการทดสอบยังมีอีกสองคนที่รั้งท้ายส่วนพวกเขาเป็นใครนั้นไม่อาจรู้จริงๆนี่จึงทำให้เขา โกรธเพราะไม่ได้รับความยุติธรรมหรือจะมีข้อยกเว้นอื่นจริงๆถึงทำให้เจ้าสำนักผู้มี ความยุติธรรมลุกขึ้นปกป้องเช่นนี้นักพรตจงหลิงสะบัดมือไปมาเป็นการบอกให้ชายวัยกลางคนกลับไปนั่งที่เดิม และเอ่ยว่าศิษย์น้องเยี่ยครั้งนี้เกรงว่าต้องทำร้ายจิตใจหลานของเจ้าเสียแล้ว สองคนที่เอ่ยถึงนั้นคนหนึ่งคือผู้สืบทอดเพียงคนเดียวอยู่บนโลกมนุษย์ของอาจารย์อาหงฝูดังนั้น ถึงแม้นางจะไม่ผ่านการทดสอบแต่ข้าได้คัดเลือกนางสู่รายชื่อผู้ได้รับยาเสริมภูมิตั้งแต่ เริ่มแรกคิดว่าศิษย์น้องเยี่ยคงไม่ต้องการให้คัดนางออกหรอกนะ ทันทีที่ชายชราได้ยินชื่อหงฝูถึงกับสะดุ้งเฮือกสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเกิด ความประหม่าเป็นอย่างยิ่งในเมื่อเป็นผู้สืบทอดของอาจารย์อาหงฝูแน่นอนว่าจะต้องให้การดูแลข้าจะไม่ เคารพต่อผู้อาวุโสได้อย่างไร ข้าเห็นด้วยกับการกระทำเช่นนี้ชายชราเอ่ยด้วยสีหน้า ซีดเซียวเมื่อเจ้าสำนักจงเห็นสีหน้าเช่นนี้ของชายชราก็ไม่ได้ประหลาดใจถึงอย่างไรก็เป็น สตรีเพียงนางเดียวในบรรดาผู้บำเพ็ญชั้นหลอมรวมและนิสัยเข้าข้างของอาจารย์อา หงฝูคนนี้ผู้ที่อยู่ณที่นี้ไม่มีผู้ใดไม่รู้ ถ้าคัดรายชื่อหญิงสาวนางนั้นออกจากผู้มีสิทธิ์ การสร้างปราณไม่เพียงแต่ชายชราที่ต้องโชคร้ายแม้แต่เจ้าสำนักอย่างเขาต่อไปคงจะอยู่ไม่เป็นสุขแน่แล้วอีกคนล่ะชายชรายังไม่ยอมแพ้แม้จะรู้ว่าอีกคนก็คงมีเหตุผลเพียงพอ ทว่ายังถามขึ้นด้วยความหวังอีกคนนั้นมีรากวิญญาณแปรผันธาตุวายโยเหตุผลเพียงพอหรือไม่ นักพรตจงหอลิงใช้มือลูบเครายาวพร้อมเอ่ยขึ้นช้าๆชายชราเมื่อได้ฟังกลับไร้ซึ่งวาจากฎสำนักได้บันทึกไว้ว่าผู้ที่มีรากสวรรค์และ รากแปรผันจะได้รับการสร้างปราณก่อนข้อนี้ยิ่งไม่สามารถโต้แย้งได้ ทว่าหลานคนนั้นของเขาแม้จะไม่ใช่หลานแท้ๆแต่หลังจากที่ก้าวเข้ามาในสำนัก เขาก็เห็นหลานคนนี้เติบโตขึ้นเรียกว่ารักยิ่งกว่าหลานแท้ๆเสียอีกจะแข็งใจบอกเขา เรื่องที่ถูกคัดออกจากรายชื่อผู้มีคุณสมบัติสร้างปราณได้อย่างไรเช่นนั้นหลานคนนี้ของข้าหมดหวังแล้วจริงๆอย่างนั้นหรือ พวกท่านก็รู้ว่าถ้ารออีก10 ปีหลานคนนี้ก็จะพลาดระยะเวลาสร้างปราณที่ดีที่สุดไปชาตินี้คงไม่มีหวัง จะบำเพ็ญได้ถึงขั้นสร้างปราณอีกคำพูดของชายชรารันทดเสียจนเกิดเสียงกระซิบ กระซาบจากผู้คนรอบข้างไม่น้อยศิษย์น้องเยี่ยก็ไม่ใช่ว่าไม่มีวิธีนะชายสูงวัยหน้าตาเคร่งขรึมจมูกงุ้มราวกับเหยี่ยวยืนขึ้นและกล่าวปลอบใจชายชราแซ่เยี่ยว่าอะไรนะศิษย์พี่อู๋มีวิธีอย่างนั้นหรือทันทีที่ชายชราแซ่เยี่ยได้ฟังก็กระตือรือร้นขึ้นทันทีศิษย์พี่อู๋ท่านนี้คือผู้มีสติปัญญาเฉียบแหลมที่โด่งดังในสำนักไม่ แน่ว่าอาจจะมีวิธีดีๆก็เป็นได้ชายสูงวัยแซ่อู่ยิ้มเล็กน้อยไม่ได้ตอบคำถามในทันทีแต่กลับหันไปคารวะนักพรต จงหลิงพร้อมเอ่ยถามเสียงดังว่าขอถามท่านเจ้าสำนักธาตุรากวิญญาณของผู้ ครอบครองป้ายเทพเซียนได้ทดสอบแล้วหรือยังสติปัญญาเป็นเช่นไรบ้างเหมือนจะไม่ดีเท่าไร ศิษย์น้องหวังเจ้าเป็นผู้พาตัวมาและทำการทดสอบเจ้า ออกมาหน่อยนักพรตจงหลิงหันไปพูดกับชายคนหนึ่งทางด้านซ้าย รับคำสั่งศิษย์ที่เจ้าสำนักชายวัยกลางคนชุดสีเขียวอ่อนยืนขึ้นแล้วเอ่ยอย่าง ราบเรียบชายผู้นี้อายุไม่มากน่าจะราวๆ 18-19 วิชายุทธเบื้องต้นธาตุไม้เพิ่งเข้าสู่ ระดับ9 4ธาตุรากวิญญาณไม่มีธาตุทองเป็นรากวิญญาณเทียมจากการวินิจฉัย ภายนอกน่าจะมีสติปัญญาอ่อนด้อยแต่เพราะเหตุบังเอิญและการฝึกฝนอย่างหนัก ไม่เช่นนั้นไม่สามารถเข้ามาถึงในระดับนี้ได้ถ้าไม่ได้รับโอกาสเกรงว่าชีวิตนี้คงฝึกวิชา ยุทธเบื้องต้นได้มากสุดแค่ขั้น 11-12 ไม่สามารถเข้าถึงระยะสร้างปราณและ ถึงแม้จะได้รับยาเสริมภูมิทว่าความเป็นไปได้เข้าสู่ระยะสร้างปราณก็มีเพียงแค่หนึ่งใน